เรื่องนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติ เรากำลังพูดถึงเรื่องของธรรมชาติ พูดถึงความลึกลับที่มันเหมือนดูลี้ลับของธรรมชาติอะแต่จริงๆแล้วความลึกลับหรือลี้ลับตรงนี้มันคืออะไร มันลึกลับจริงปะมันลี้ลับจริงปะมันมีอะไรเหรอ ในธรรมชาติมันมีอะไร ที่เราก็อยู่กับธรรมชาติทุกวันทำไมถึงต้องบอกว่าให้มาเรียนรู้ธรรมชาติอีก ก็อยากให้ติดตามในภาพยนตร์ ธรรมชาติหรือระบบธรรมชาติ ธรรมชาติทั้งมวลอ่ะมันคือ oneness อ่ะมันคือหนึ่งเดียว มันคือพวกเราทุกคน แล้วไม่ใช่แค่คนเนาะ สัตว์สิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่ที่รวมกันเป็นโลกใบนี้ เอออันนั้นเป็นเป็นชองหรือว่าเป็นแนวของหนังเนาะเรียกว่าสัจจานิยมมหัศจรรย์หรือ magical realism ก็คือเรามองว่าวิธีคิดหรือแนวคิดของปราชญ์ชาวบ้านอ่ะมันมีคำว่าจินตนาการอยู่ด้วย เป็นจินตนาการที่มันเกี่ยวข้องหรือมันเป็นพื้นฐานมีพื้นฐานกับความเกี่ยวพันกับความเป็นจริงอ่ะประสบการณ์ของปราชญ์ชาวบ้านที่ตกที่ตกผลึกแล้วกลายเป็นแนวคิดที่มาสอนพวกเราเพราะว่าปราชญ์ชาวบ้านเขามีจินตนาการ
ต้องรอดูรอชม
ว่าจินตนาการตัวนี้จะคืออะไร แต่แต่ละคนอาจจะมีมุมมองต่อเรื่องบางเรื่องหรือแนวคิดบางอย่างไม่เหมือนกัน หรือมันอาจจะไปทำให้เกิดแรงบันดาลใจในรูปแบบที่แตกต่างกัน อันนั้นเราก็มันเป็นเป้าหมายใหญ่ของภาพยนตร์แล้วนะ ฉันจะไปปลูกต้นไม้เล็กๆข้างบ้านสัก สองสามต้น อันเนี้ยสมมุติถ้าทุกคนคิดอย่างเงี้ยสิบล้านคนอะเกิดอะไรขึ้น เราอย่าประมาทความคิดเล็กๆ เพราะว่าอย่างที่บอกนะ ทุกอย่างมันเป็นหนึ่งเดียวกันอะสมมุติถ้าทุกคนทำเรื่องเล็กๆพร้อมๆกันหนึ่งเรื่องในเรื่องที่ดีอะโลกจะเปลี่ยนแปลงมหาศาล เราตั้งใจที่จะให้ตัวนี้มันเป็นสื่อการสอนกับทางราชภัฏด้วย ด้วยความที่ราชภัฏจะต้องมีพันธกิจที่จะต้องขับเคลื่อนชุมชนสังคมเนี่ยมีการแก้ไขปัญหาของชุมชนโดยเฉพาะเรื่องความยากจนเรื่องการเชื่อมองค์ความรู้ของปราชญ์มาใช้เนี่ยเราก็เลยมีการผนึกกำลังกันว่าเราอยากจะให้สื่อตัวนี้มันกลายเป็นสื่อการสอนในราชภัฏที่ไม่ใช่เฉพาะภาคอีสานภาคอื่นๆเห็นดีเห็นงามด้วยก็เอาไปใช้ได้ต่อรวมไปถึงมหาลัยอื่นๆด้วยก็ได้ ฝากไปถึงคนบุรีรัมย์หรือพื้นที่ใกล้เคียงในวันที่เราแบบ พี อาร์ ออกมาแล้วเราจัดฉายที่ไหนไปดูเลย <laughs>